คุยกันเรื่องหุ้น NER หรือบมจ. North East Rubber ค่ะ เริ่มที่ผลประกอบการล่าสุดเลยนะคะ Q2 68 กำไรสุทธิออกมา 554 ล้านบาท
โตขึ้น 15.72%เทียบกับปีก่อนหน้า
ใช่ค่ะ แล้วปริมาณขายก็เพิ่มขึ้นเยอะด้วยนะคะ 23.6%เป็นประมาณ 1.11 แสนตัน
ครับทำให้รายได้รวมโตขึ้นมา 30.56%เลย แต่แตะ 7.5 พันล้านบาท
ตัวเลขขึ้นปีแรกก็ดูดีต่อเนื่องเลยนะคะ กำไรโต 24.72%รายได้โต 31.83%
ครับ สิ่งที่น่าสนใจคือการเติบโตนี่มาทั้งในและต่างประเทศเลยนะ ในประเทศ Q2 โต 29.13%
โห เยอะนะคะ
ครับ ส่วนต่างประเทศนี่โตเยอะกว่าอีก 36.74%
ปัจจัยหลักๆ มาจากไหนคะ ถึงโตได้ขนาดนี้
ก็หลักๆเลยคือ demand จากจีนยังดีอยู่ครับ แล้วก็ราคายางปรับตัวดีขึ้นด้วย บวกกับการย้ายฐานผลิตโรงงานยางรถยนต์มาไทย อันนี้ช่วยได้เยอะ
อ๋อ ทำให้ความต้องการในประเทศเพิ่มขึ้น
ถูกต้องครับ NER ก็เลยปรับสัดส่วนการขายมาเน้นในประเทศมากขึ้น เป็น 70%ส่งออก 30%
ส่งออกนี่เน้นใครเป็นหลักคะ
หลักๆ ก็จีน ญี่ปุ่น แล้วก็อินเดียครับ การปรับแบบนี้ก็ช่วยลดความเสี่ยงเรื่องค่าเงินบาทแข็งค่าได้ด้วย
อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ดูคลิปเต็มกันได้ที่ช่องเลยนะจ๊ะ และยังมีคลิปดีๆ อีกมากมาย รอให้มาดูมาฟังกันนะ